สวัสดีค่ะ ช่วงเย็นก็ มาดูแลพี่บุญมีนะคะ ป้อนยาก่อนอาหารนะคะ แล้วก็ล้างแผลให้น้องนะคะ ค่ะในช่วงกลางวันนะคะ แม่น้อยก็ได้ไปเอา ไผ่เงินนะคะ มาให้กับเด็กๆได้กินอีกวันนะคะ มีไม่เยอะหรอกค่ะ แต่ว่าพอได้ตัดให้กับเด็กๆได้กินกันนะคะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะ แม่น้อยก็เข้ามา มาเล่นกับเด็กๆค่ะ มาเล่นกับเด็กๆโดยที่ แม่น้อยนะคะ แต่งตัวให้น้องนะคะ ให้น้อง ให้พี่บุญชูนะคะ พี่บุญชูแล้วก็น้องบุญเติม น้องบุญตาแล้วก็ น้องบุญวาดนะคะ วันนี้ก็มาในชุดลายๆนะคะ ลายสวยงามมากนะคะ เด็กใส่ก็ดูน่ารักนะคะ ใส่อันไหนก็ดูน่ารักนะคะ วันนี้ก็จะจะตรีมนะคะตรีมลายนะคะตรีมลายนะคะ ให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะคะค่ะ เนี่ยแหละค่ะ สวยๆเลยหล่อจะอยู่คลิปท้ายๆนะคะอันนี้จะเป็นพี่บุญวาดนะคะ พี่บุญวาดของเราพอได้ใส่ชุดแล้วก็จะหาที่นอนง่วงนอนอย่างเดียวนะคะ ไม่ดื้อไม่ซนเลยนะคะ <laughs> พี่บุญชูก็เหมือนกันนะคะ พอได้ใส่ชุดก็ไม่ค่อยดื้อเลยนะคะ ไม่ดื้อเลยนะคะ ยังไงก็ยังไงก็ได้นะคะน้องนะคะ อันนี้ดูค่ะโอ้โหขึ้นมาชั้นสองกันนะคะ อย่างหล่ออย่างสวยเลยค่ะ เตรียมชุดลายนะคะ วันนี้ค่ะ ก็กราบขอบพระคุณคุณยายหมอนะคะ ที่ส่งชุดสวยๆมาให้เด็กๆที่บ้านสามบุญได้ใส่กันค่ะ มีตรีมตรีมลายบ้างตรีมลายดอกบ้างตรีม ชุดไทยบ้างอย่างนี้นะคะ มีหลายตรีมนะคะ ดูนะคะว่าวันต่อไปจะเป็นตรีมอะไรดีนะคะเนี่ยค่ะก็ชมเด็กๆไปเรื่อยๆนะคะ กราบขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามารับชมคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเด็กๆบ้านสามบุญด้วยนะคะ นี่ค่ะมาอยู่มุมเดียวกันนะคะ น้องบุญตา กำลังน่ารักนะคะช่วงนี้ค่ะ แม่น้อยก็เข้าไปดูในกรงนะคะ ดูรอบๆกรงนะคะว่า กรงของเรามีตรงไหนที่ ทำให้เด็กๆบาดเจ็บนะคะ แต่แม่น้อยก็หาดูแล้วนะคะ มองดูแล้วดูอีกนะคะ แต่ตอนนี้ก็จะดูทุกวันให้กับเด็กๆค่ะ จะสังเกตนะคะ ทีนี้จะจะสังเกตนะคะว่าตรงไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ แต่แม่น้อยดูแล้วนะคะ ค่อยๆดู ค่อยๆไปดูทีละเล็กละน้อยนะคะ ก็ยังไม่เห็นเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นมุมๆก็ไม่แน่ใจ อันนี้น้องบุญ บุญกฐินนะคะ สำหรับคลิปนี้กราบขอบพระคุณค่ะ